ครับกราบสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้มาพบกับผมคือเก่าบ่าวอ้วนนะครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมากิน พี่น้องว่าอิหยัง เห็นบ่ นึ่งไก่พี่น้อง บ่มีผักหยังดอกพี่น้องนึ่งเด้อเอาผักบุ้งใส่จักหน่อย ผักมันหายากพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดแนวใด ถามซื้อคำวันว่าบ่มี แล้วก็มีแจ่ว อันนี้เด้อพี่น้อง แจ่วบักขามเปียก แต่บ่เกียกน้ำตาดอกหวา อันนี้เป็นน้ำซุปมันเด้อครับ น้ำซุปที่ผมตวงไว้ทางข้างล่างมันนั่นน่ะ มามาครับ มาแซ่บๆกับ บ่าวอ้วนคือเก่านั่นล่ะ บ่ต้องพิ ตีพิตองอิหยังมากมาย เข้ามาช่องนี้คือกินอย่างเดียว ก่อนสิ ไปหน้ามาหลังผมก็ กราบขอบพระคุณ พ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่เข้ามาติดตามมา รับชมในช่องของผมนะครับ ครับก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลก์กดแชร์ให้ผมนำแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิป ต่อๆกันไปนะครับ มามาพี่น้องมา เอาแต่เช้าเลยเด้อครับพี่น้อง อู้นึ่งข้าวก็ได้ เบิ่งข้าวเหนียวครับ กินสองคนเดะนี่แต่บ่หมดดอกหวาเลานึ่งหลายซื่อซื่อแม่เลานึ่งไว้ ร้อนคือเก่าน่ะพี่น้องผมเป็นคน คนอ้วนผมเป็นคนขี้ร้อนเนาะ ก็อย่าว่าผมเด้อ พี่น้องเอ้ย มันสิย้อนแสงบ่พี่น้อง มันสิบ่ย้อนดอกเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว มื้อใดไอ้ ให้ผม ประมาณจัก สิฮอดครบอาทิตย์เนาะเดี๋ยวผมสิจัดซอยจุ๊มาให้พี่น้องเบิ่งอีกเด้อ พี่น้องก็ท่าเบิ่งแหน่ล่ะ ข้างหลังเป็นป่าอ้อยพี่น้อง ป่าอ้อยเพิ่นดอก มามาพี่น้อง เอาเลยบาดบ่ทำพิธีพิตองหยัง ผมสิบ่ค่อยเว้าเด้อครับสิเว้าบ่ค่อยเก่งดอก นี่ เห็นบ่พี่น้อง ขาโอ้ยใหญ่ใหญ่เลยนี่ตาแซ่บบ่เจ้าว่า เดี๋ยวผมสิหักครึ่ง เดี๋ยวสิลองชิมเบิ่ง คำแรกที่ชิมให้พี่น้องเบิ่งเด้อก่อนเด้อ มันสิแซ่บบ่เดี๋ยวผมสิบอกดอกแซ่บบ่แซ่บ ถ้าบ่แซ่บผมก็บอกว่าแซ่บดอก แจ่วบักขามครับแจ่วขามเปียก อืม บ่แซ่บก็มีแต่คนตายเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเด้อ ขาโอ้ยใหญ่ๆพี่น้องเว้ย เสียงอาจสิเบาแหน่นะครับมันบ่มีไมค์คือเพิ่นแล้วถ้ามีงบไปซื้อก็ ให้ผมซื้อก็ ให้พี่น้องกด ติดตามให้มันได้หลายให้มันผ่านกฎไวๆเนาะครับเนาะ ผมก็สิเฮ็ด ถ้าว่ามีผมก็ว่ามีว่าบ่มีผมก็ว่าบ่มี ตั๋วกันบ่ได้ดอกเรื่องเงินเรื่องทองแม่นบ่พี่น้อง มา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 เว้าดูดอก เว้าแล้วน้ำตาสิออก เบิ่งเด้อนี่ อืมหอมหอม โอ้ยพี่น้องเอ้ย ผักบุ้งครับผักบุ้งใส่กำหนึ่ง อื้อเปื่อยโพดบ่จักพี่น้องเอ้ย จิ้มแจ่ว ขอเฮ็ดปากไปนำเนาะพี่น้องเนาะอื้อ พี่น้องลางคนว่า ผมกินคำใหญ่ผมก็กินส่ำนี้ล่ะ <laughs> มันบ่คำใหญ่ดอกพี่น้อง อื้อ แซ่บเสยพี่น้อง ขนาดมื้อเช้าเหงื่อออกพี่น้องอาบน้ำแล้ว มันร้อนอีหลี พี่น้องเห็นอยู่ดอกเนาะครับเนาะ แม่มันบ่มากินนำครับพี่น้อง ก็ไปซื้อเขา มันแต่ผมแบบ จ่งไว้เพิ่น ก็บ่หมดดอกคือ บ่แม่นซีอุ๋ยเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นอั่น ไอ้ซูซกแหม พู้นน่ะเนื้อเอิกมัน จุเนื้อผมกินบ่ได้ มื้อต่อมื้อคือหมู่ดอกนะครับ
ก็เฮ็ดเป็นทุกอย่างเลย
อื้อโทษด้วยพี่น้อง มันกระเด็น
ตั้งปั๊บแล้วก็เปิดใส่เต็มถังสองพันลิตรลงใส่เลยเป็นเดือนหนึง แล้วก็ใส่ออโตเมติกอีกวัน ให้ประหยัดไฟ บานเนียน ตัวบาดาลก็ใส่โซลาร์เซลล์ดูดเขา แม่น ดูดผมก็ใส่ถังถังสองพันลิตรจักสองใบถังออโตเมติกเอาเฮียนตัวใดตัวออโตเมติกนี่ใส่อัน
มักแต่สมุนไพรกระเทียม ตะไคร้เอาครับ
ต้องช่วยก่อน
หาอิหยัง ผมเฮ็ดพลาด ประการใดผมก็กราบขอโทษพี่น้องเด้อ คอมเมนต์บอกผมนำแหน่เรื่องถ่ายคลิปเรื่องหยังก็ได้ บ่ต้องย้านว่าผมเครียดบอกมาโลด คอมเมนต์มา มากินข้าวพี่
โอ้
ถ่ายคลิป
เขาถ่ายคลิปน้ำหมดอยู่นี่
เอ้า ถ่ายเลย ไม่ทางไกลมา มันไปใส่แล้วเนี่ย อืม บ่ต้องเน้นผักนะพี่น้องเนาะ เน้นเพิ่มกินไปเลย ผักไม่ต้องเดี๋ยวท้องเสีย ไก่นี่ตัวละแปดสิบบาทพี่น้องไก่ ไก่พันธุ์ไข่เนาะบ่แม่นไก่บ้านเฮา เดี๋ยวผมสิจัดไก่บ้านเฮาให้เบิ่งจักคลิปอยู่ดอก มันหายากพี่น้อง อ้าวจวดเด้อเกี่ยวให้แม่ กินบ่หมดดอกพี่น้องเอ้ย กินแค่อิ่มเฮานี่ล่ะน้ำน้อยติ๊งๆอยู่ แจ่วบักขามนี่แซ่บครับกินกับหมูย่างแซ่บ ขอหาพี่น้อง มื้อเช้าผมกินไปบ่หลายดอกข้าว เออครับ เนื้อฉ่ำๆขาวๆเลยพี่น้อง น้องเห็นอยู่ดอกเนาะ มันย้อนแสงบ่พี่น้อง มันย้อนแสงก็บอกผมแหน่เด้อคลิปนี้ ดุนอยู่ โอ้ อิ่มแล้วพี่น้อง กินหลายบ่ได้หรอกครับ ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าพบกับผมอีกคลิป คลิปหน้า คลิปใหม่นะครับ ครับ เอ ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลก์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามผม กดกระดิ่ง เพื่อบ่สิได้ได้มีคลิป ได้สิได้แจ้งเตือนที่มีคลิปใหม่ใหม่เข้ามาเรื่อยเรื่อยนะครับ ครับ คำเว้าใด วาจาใด ที่ผมเว้าบ่สุภาพ ที่ผมเว้าบ่ดี ผมก็ขอโทษพ่อแม่พี่น้องเนาะ มันก็เป็นการแสดงแบบการแสดงคือกันนั่นล่ะ ลงคลิปก็ได้ ครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็สิขอลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้ พ้อกับผมอีกคลิปหน้านะครับ สำหรับมื้อนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ